ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ และวันนี้เราก็จะมา reaction เพลงอาวรณ์ของพี่ต้นหรือโทนี่นั่นเอง Original Song Fan Song เนาะ ใช่ คือเห็นมีคนหลายๆคนขอมาแล้วล่ะ แต่เราก็อยากทำนั่นแหละ แต่ดันมันติดตอนช่วงเราป่วยเนาะ ก็เลยได้มาทำตอนนี้นั่นเอง ถึงจะช้าไปหน่อย เออไม่หน่อยอะน่าจะหลายเดือนเลย อ๋อแล้วตอนนี้นะอ้ำเปิด donate แล้วเนาะ ใครที่อยาก support น้องคนนี้ก็สามารถไป donate ให้อ้ำได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เปิดมาก็ดนตรีไทย โหดนตรีไทย โหยหวนไปเลยทีเดียวเชียว ToNy_GospeL มีความย้อนยุคเนาะ มีความสงครามปะ พี่ต้นเขาชอบทำอะไรแนวแนวแบบ ไทยหน่อยแล้วก็มีความร็อก ทรงพลัง ลองดูดูรู้สึกทำเองค่อนข้างที่จะสวยเลย ออกมาจากนวนิยาย อ๋อ โอ้ ขนลุกแค่ดนตรีก็ขนลุกแล้วอ่ะ อืม โคตรหล่อเลย
งามเจ้างามดังจันทร์ฉายประกาย ดังดวงดาวพร่างพรายบนนภา พลิ้วปลิวมาพัดพาวันวานครั้งมีเจ้า
อืม เพลง
อยู่เคียง ไม่มีบุพาใด
คาแรคเตอร์ของ
เทียบเทียม
ตัวหนังสือดีมาก
โอ้ โอ้ กลิ่นหอมนวลไม่เคยจางหายโอ้ โอ้ ดังดอกไม้ที่เคยแนบกายแทนใจเมื่อจำต้องลาจากจร วอนให้สายลมช่วยบอกลา เมื่อข้าต้องจำจากไป พระสุธา แบ่งเราให้กลายเป็นสอง กลับปกครองใต้ฟ้านภาเพียงหนึ่ง
รู้สึกภาพดีมากเลยอ่ะโอ้โหขนลุก
สายลมพัดรำพึงสุดจะแส
ดนตรีมันทำให้ขนลุกอะไหนจะเสียงอีกภาพอีก
นคำนึงใหญ่เจ้าจึงไม่อาจอยู่เคียงกายา
ต้องออกไปรบ สงครามไทย อืมน่าจะมาจากห
กุหลาบมอนเบ่งบานกลางไฟศึก
หืม ชอบแบบนี้
ถนอมกลิ่นละออแม่ร้อนรานแม้เปลวเพลิงโหมซัดทุกวันวานยังหอมหวานแฝงฝันกลางควันไฟ
อุ้ยชอบ
เสียงสนั่นกลองดังขยมขวัญนักรบเอ๋ยปลีประจันมิหวั่นภัยเหล่าทวยเทพทอดพระเนตรลงมาไกลเห็นศึกใหญ่เดือดดานตัวฟ้าดินข้าทำศึกตัวตายไม่สัตทานแม้คมดาบละหารไม่หวั่นไหว
อืมเสียง อื ม เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเนี้ย อืม
เลือดนักรบหลั่งรินจนสิ้นใจ
อืมขนลุก
แต่ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เกินชีวี
ดูทรงพลังมากนะท่อนที่แบบ
กุหลาบมอนชูช่อแม่ไฟล้อมเลือดฉลอมทั่วล่าเรามนทินแม้เพลิงพัดเผาผลาญจนสิ้นจิน
ศึกอะอืม เข้มแข็งแข็งแรงอย่างมาก
ในกลิ่นหอมยั่วเย้านิรันดร์เอ่ยห่างไกล
แล้วก็กลับมาท่อน
อยู่แห่งไหนใจยังคงห่วง
คิดถึง ห่วงหาเป็นห่วง
บางครั้งยังช้ำในสวงเจ้าไม่อาจรับรู้
อืม
จากไป กายล่วงลับเป็นเจ้าจุลี แต่รักนี้ยังทวิน สถิตลงไปสู่พื้นธรณี
อืม
โอ้ เจ้ากุหลาบมอ
อืม
ยังคงเป็นเจ้าสุดาแบ่งเราให้กลายเป็นสอง
อืมไฮโน้ต อืม
กลับปกครองใต้ฟ้านภาเพียงหนึ่ง
รู้สึกแบบน้ำตาจะไหล
สายลมพัดรำพึงสุดจะแสนคำนึงใหญ่เจ้าจึงไม่อาจอยู่เคียงกายา
อืม อืม เสียง ร้อง
พระสุธาแบ่งเราให้ไกลออกไป หมื่นแสนกี่แหวนแควนไม่อาจขวางกันเราได้ แม้ร่างกายสลายสิ่งสุดท้ายที่ยังแทนใจคือรักจริงที่ยังเบ่งบานในใจข้า ไม่เสื่อมคลา
อืมเสียงแบบ
ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
แม้ชะตา แบ่งเราให้กลายเป็นสอง แต่รักของเรา เบ่งบานเหมือนเช่นดังกุหลาบมอน
อืม ก็นั่นแหละขนลุกมากยิ่งท่อนที่พ มีความแบบดุดันแบบอ่าดุดันเข้มแข็งตอนศึกอ่ะอืม โอ้โหไหนท่อนนั่นแหละมีท่อนที่เป็นแบบดุดันเข้มแข็ง อีกท่อนนึงก็เป็นแบบอ่าเป็นห่วงคิดถึงห่วงหา โอ้โหมาจากนวนิยายเหรอ โอ้โห นี่ โอ้ยถ้าเกิดไปอ่านต้องเศร้าแน่เลย <laughs> โอ้ยมันดีมากเลยอะเนื้อเพลงก็ดี เฮ้ยดีหมดเลยอะ แอนิเมชันต่างๆเสียงยิ่ง high note ยิ่งแบบเออ อุ้ย ดีมาก เสียงเพราะมากชอบอ่ะ
แม้ชะตา
อืมโอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
แบ่งเราให้ไกลเป็น
subscribe นะคะ
แต่รักของเรา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เบ่งบานเหมือนเช่นดังกุหลาบมอน